สวัสดีครับ มาพบกับ Mazda สอง 1.5XD นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ ปี สองพันสิบหก คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถจัดโอน หนึ่งหมื่น ประกันจ่ายตามจริง ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ครับ หก ปีหรือว่าเจ็ดสิบสองงวด ส่วนบางเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ สีแดงนะฮะ สีสันสวยเงางามรอบคันเลยครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะสภาพใหม่กริบเลยครับ แอร์แบ็กคู่ จอกล้องถอยพร้อม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ